ห่างหาย ห่างกายไม่เคยห่างใจ ห่างไปฉันเลยเขียนมาบอก ว่าคิดถึงเธอตลอด
ผู้ชายผู้ชายอย่างเงี้ย
โอ้โหถักผ้าพันคอด้วยโอบรออยู่นะว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอ่ะ
ตลกฮะ
เอาไปลงเฟซบุ๊ก
เนี่ยเนี่ยบุ๋มถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้
ถ่ายเฮ้ยบูมจะถ่ายทำไมเนี่ย
ฮะเอาไปให้มดดูไง
เนี่ยไปใหญ่ แต่ก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยอันใหม่พี่ ก็ไอ้ไอ้ที่ร้านเนี่ยพี่เขาบอกว่าที่ร้านเขาบอกว่าต้องใช้นี่หกอัน ผมก็ทำตามมันบอกทุกอย่าง แล้วมันไม่หดสักทีวะเนี่ย
ทำไมผ้าพันคอมันใหญ่ขนาด
ไม่ใช่ผ้าพันคอพี่
อะไร
หมวกครับ
อ๋อหมวก
เอาแล้วรู้ได้ไงมันจะเป็นหมวกอ่ะ
ก็ไม่รู้ให้ร้านขึ้นให้อ่ะ
เขาเทียบจากหัวเธอไงหัวเธอโตไงเขาไม่รู้ว่าม้วนหัวเล็ก
เฮ้ยเราเราบอกว่าเราบอกว่าทำให้แม่ให้ยาย
มันทำไมใหญ่จังเลยอ่ะพี่สงสัย
ก็เป็นญาติญาติกันคิดว่าหัวเท่ากันอะไรอย่างงี้
ผมยังว่าอยู่มันอาจจะหดได้พี่
มันใหญ่จังเลยอ่ะ
ทำไมพี่อ้อทำไม่เห็นใหญ่อย่างนี้เลย
เออ
ก็อาจจะผิดพลาดไง
นี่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 ถ้าสมมติหมวกนะรูสวมมันก็กว้างแล้ว
พี่มันมันแรงเยอะไงแล้วมันก็ดึงก็ยืด
เห็นเขาบอกว่ามีสิทธิ์อยู่พี่
ไม่แต่แต่อันนี้มันก็เยอะนะ ปกติ
ถูกครับพี่ผมก็รู้สึกอย่างนั้นไงผมก็บอกมดอยู่ว่าถ้ามันใหญ่เกินก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์กัน เดี๋ยวทำใหม่
หัวจะบอก แค่อยากจะบอกว่าใจ
เอาลง YouTube เสร็จก็ forward ต่อ
แล้วเธอจะอัดแรงๆขนาดนี้มันชายใหญ่
หืม
ผมบอกมอส
เขาเอาให้เมื่อไหร่หรอ
เราอันนี้อันนี้คืออันแรกใช่ไหม แต่นี่ที่ผม
ไง
left turn เลย จะอัด แต่ว่าอย่านะอันนี้มันไม่